สู่ขีดสุดแห่งความอลังการสถานแผ่นดินภาคใต้ เมื่อสุพิษพิทักษ์ธรรมผนึกพลังกับสมหมายสกุลเมตตา จัดศึกมวยไทยพันโหดอุโคตฟ้าอหังการเกรียงไกรยิ่งใหญ่ล้ำเลิศ ศึกเบิร์ดเดย์พิทักษ์ธรรมซุปเปอร์ไฟ วันอังคารที่สองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าณสนามเทศบาลเมืองม่วงงามอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา แค่ชื่อก็กินขาดเมื่อประภาสเพชรไทยพงษ์และทวีศักดิ์ชูกรหรือกบควรกรดร่วมโปรโมทรายการ กรีธาทัพนักชกสิบห้าขุนพลคนเหล็กดาหน้าสู่เวที หกคู่เด่นนักชกมหากาฬเก้าคู่เอกคู่ดังพลังแรงเก้าคู่นักรบมวยไทยใจกล้าบ้าระห่ำบุกกระหน่ำด้วยแม่ไม้มวยไทยใครดีใครดังใครพังหามลงเปล ธรรมดาโลกไม่จำศึกมวยไทยสุดระห่ำครั้งนี้จึงหรโหดโคตรมันไม่ธรรมดา ดูวัชรพลสิงห์มาวินดาวรุ่งสะเดาจอมเข่าสะเดาเดือดเชือดกับจอมมหาการเมืองคอนขาวพองศักดิ์พินโย สุรชัยสอสมหมายจอมเก๋าเข่าโหดสายพลังใหม่ ไฟหลังพลิกเดือดฟ้าอัดฉีดสามแสนบาทล่องใต้เปิดโอกาสให้จอมมวยเมืองคอนปานเทพวีเคเขาใหญ่ ล้างตาถึงถิ่น ไปดูซิว่าจะย้ำแค้นหรือว่าแค้นจุกจุกสนุกสุดมันสุดยอดเฮอร์คิวลิสวอจักรวุฒิไอการยาวบางขันเมืองคอนรองแชมป์อีซูซุคนล่าสุดประกาศให้อเล็กจิตเมืองนนท์มักกะโรนีอาบยาพิษยอดมวยอิตาลีขึ้นราวีวัดชันดุดันสุดเดือด แตกหักภาคสี่คู่ขี้และคาใจทุกครั้ง ดูคมปะตักแชมป์ทรูฟอร์ยูยี่สิบสี่คนล่าสุด ชกหน้าบ้านในถิ่นสงขลาเดินหน้าฉะก้องธรณีสอสมัยจอมมวยเมืองเหนือเพชรบูรณ์ในคาถาหมวดดับลำปางอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อคมปะตักออัจฉริยะปะทุปะทะกับก้องธรณีสอสมัยตายเป็นตาย สุดแสบสุดเผ็ดกับคู่เพชรตัดเพชรเพชรตัดเพชรเพชรตัดเพชร ยอดเด็กเพชรออัจฉริยะปะทุปะทะฉะแหลกแลกเลือดกับเพชรธงชัยทีบีเอ็นยิมทิมกันร้อนแรงกว่าแสงอาทิตย์ สุดตื่นเต้นเมื่อคนไม่ยอมคนเสกสรรออกขวัญเมืองทำเรื่องดวลเดือดเชือดกับเพชรเมืองศรีที่เด็ดเก้าเก้ายอดมวยอีสานแคมหิน ดูปฏักเทพปากบางค้าข้าวป้องกันแชมป์ประเทศไทยหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ กับก้องไกลเอ็นนี่มวยไทยใส่กันแบบ ไม่หลับก็ยับ ดูก้าวหน้าพีเคแสนชัยมวยไทยจอมวยเมืองคอนดวลเชิงต้านเข่าแชมป์เข่าโหดเพชรยินดีต่างศึกต่างสาย ร่างขาววอสังประภัยขวัญใจคนสงขลาบุกเดินหน้าถล่มมันตะบันเลือด สถานปัตภีแสงมณีพีเคแสนชัยมวยไทย ยอดมวยอัจฉริยะขวัญใจมหาชนตลอดกาล เขาเคยพลาดท่าแพ้มาที่ช่องเจ็ดสี แขนนี้ยังไม่สาย เฟอร์รารี่แฟร์เท็กยอดมวยไทยคนล่าสุด ขอหยุดความสดของแสงมณีขอตีย้ำแค้นอีกครั้ง กองเชียร์เมืองร้อยเกาะยกพลขนทัพมาเชียร์ สุดยอดสุดยอดคู่มวยแห่งทศวรรษแสงมณีตีเฟอร์รารี่เฟอร์รารี่ขยี้แสงมณี พร้อมคู่มวยทั้งหมดสิบห้าคู่สู้เต็มพิกัดอัดแน่นอัดแน่นแน่นมันชัดโนด ศึกใหญ่ครั้งนี้กรรมการชุดช่องสามเวทีอ้อมน้อยตัดสิน มวยเริ่มชกเวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ติดตามถ่ายทอดสดผ่านทางเพจมวยสด ดอทคอม วันอังคารที่สองสิงหาคมนี้ เซียนมวยคอมวยคนมวยต้องไม่พลาด วันอังคารที่สองสิงหาคมนี้ คนมวยคอมวยเซียนมวยตัวจริงต้องไม่พลาด พบและชมศึกมวยไทยยิ่งใหญ่ล้ำเลิศศึกเบิร์ดเดย์พิทักษ์ธรรมซุปเปอร์ไฟท์ณสนามมวยเทศบาลเมืองม่วงงามอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา เก่งสุดกล้าซ่าสุดฤทธิ์พิษมวยไทย